ก็ซือย่างเนกีย่าะอาะ,อ,าะอันม่นเรมื่อานเราคนเทนมาองเพียนเมนรกเสียงวียงว่งวนนุ้ เมาหูเพียมือแเอาสแตกโตใ้ได้เนาะอ่าขอะเรอีเยมเมมือแรกเขามาเบิ่งกบคนเฮาสแตกตไแน่เามาเบิกันเลยเนาะโดยสี่ไปไปฮัลโหลอันนี้เราไม่ขาวกรองกพอแ่ไข่คือออย่างว่ถตากงนี่สิอันถ่อันจะขาวเาะเอาเป็นยื ใ่ตไซเนาะเสื้อขาใหม่ทุกคนเสื้อขาวใหม่สิ้น กคนซื้อกันคิดซะทองนนี้ราคาเทาไหร่เนาะมาหาชิล่านซื้อมามาแต่ยังกับโอหเนาะ G W G P เนาะจะแนแบบ เป็นของอเมริกาใต้แถนเหนือนางแขกนางแขกนางแขจีนตั้งใหม่ยเนาะา่งปีก้าอยู่าซึ่งราคาประมาณหวส้างลมาแต่ายันจะได้เกิดมีเอเกิดเกิดมีเกิดมียี่สมีจะมาซูงกิดยี่สี่อันจอแดนเดของจอแดนเนาะยี่สี่อแดนไลไลสลกาะสลุราคาเะวิแพงเวนบ เนหาเฮ้ยตาก้องจริงนะตากองจริงฝากเฟเนฝากเฟการที่อะสดอยู่บเรช่วยอันนี้มันกินเอกซนด้วไปไปมือหาเอาวอามาแพดีอันนี้เฟสน่าสเนาะลีสระดูไปติดตาบเด้อคอมเมี้เนาอโอเค อันเขาแกบอบคนสุดเลยกับคนต่อไปเลยอันเขามากับคนที่สองกันเนาะเออมันสูงอันนี้เป็นหม่เนาะนึงคนบอดี้เดอรอเอ้ากันคับส่งกยเนาะไปสตล์นะสตลอะไรใส่เนาะาแกื่อนจง่ายเาตงเฮียได้พอจะเป็นเด็กใหม่ฮะมาจาเฮียน็สอแ่งบุนะเฮ้ยเด็กใหม่ ใสดไซแล้วใ่ไหนป่แ่่ไอเนน้าแล้วตปิดร่างกายเป็นตัวใหญกับประมาณิ่าน่เนาะ่นเอาความจริงสูเอาความจริงมาล้เสื้อนี้อกันฝนเนาะใส่้นนีเอาลนี่กเน่แท้แเอเลียน คุณคนบะมราคาแม่แม่แม่เอาเริ่มเกลือกเกือกโัพ์นี้มาซื้อห่ยไอนกาคองข้าเหียนอนอยู่แถวแทบงเละเนี่ยน่ะเอามเอาเพิ่มนโตมาพาเพื่อนมึงไปทำก

โอ้นา oh, no. ่งจิงด้วยฟงจิงงจิงกัน่นอน้อ้สูสบแล้วสุดตอมนใช่สุดสุดฝากฟเลยเสุเนาะสดจ้าตตเออเออเออภาษาได้บอกไงเนาะปรนพิมพ์อ่งกฤษภาษาไทยตายเออเลย ไายเออยออโอเคขใจได้หลายเนาะเออสุ้ยสุดเยอา้เนแล้วเฮากก็ยังบเว่ยงสุดติดคนเียวเลยอแล้เนาะเฮาก็มาพบกับคนทีสาเนาะก็จะสามนี่เอเอเอ็มโเจ็นาะเอ๋งาบคอันองสือเนาะคอซื้อปร์นาะลิน

เพ่อยซื้อบาแพงดอกสองแสนนี่กันคือสุดและมือสามไอสามว่ะแต่สองมือแลยเลยทำขอใจหมกอะไรเนะเมื่อแ่กันตัวจอนี้เนาะกระแคร์ชิปไอหมวเนี่ยวหมอกเ้านี่แอปเปิล t อ h บอสิบเก้าพันกีบเออพันเดียวบสเดียะนะขอบใจเนาะอันแจกว้าผือเปลนอ่เนื้อาตีินญาลาษิงกฤษเนาะโอเค

หัวคนใดก็จบกันไปเลยเนาะโอุ้ยเต้ไปพูดตัวเต็มใจทมนเองก็จบันไปแล้วเนาะของคลิปของคอนเทนต์ที่ว่ามองเห็นเมื่อแรกแต่งตัวใส่เนาะก็มีแต่คนคีโมเนาะองเทียนเฮาหมู่ห้อคีโมทุกคนเนาะข่อยคีโมกันนั่นแหละคิเซลิตี้กันแต่งตัวข่อยนะข่อยกับแบบไม่ต้องมาหลอกข่อยเด้อข่อยมากกับขาอะนะหยาปันรอดคนเป็นรอดรอดกล้องเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดซับสไคร้เนาะ ถ้าเกดติดตามชาวไทยผมเรียกันแล้ววะเรียกแหละอย่าลืมกดกระดิ่งเพิร์บผัดคลิปใหม่ๆของเาเนาะแล้วอย่าลืมติดตามเพจหาสไตล์มันนอกเนาะพิมพ์เข้าไปว่าหาสไตล์มันนอกภาษาไทยเนาะแล้วก็ถ่ายติดตามนอถ่ายติดตามเฮาหน่อยได้เนาะกะเสร็จผลงานมาเบิ่งกันได้เลยเนาะกะเป็นมือใหม่เนาะพิถพิถันไปกันไหนเข้าใครเฮาไหนเนาะบ๊ายอาจารย์